การศึกษาถือเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีศักยภาพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนำไปสู่กลไกหลักในการพัฒนาประเทศ และในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศในยุทธศาสตร์ที่ สี่ การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาด้วย ขณะที่ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบการศึกษา โดยในการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยการพลิกโฉมการศึกษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ผู้นำแต่ละประเทศได้แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ต่อประเด็นการศึกษาทั่วโลกที่อยู่ในสภาวะวิกฤต และการพัฒนาการศึกษาเพื่อบรรลุสันติภาพ ความยุติธรรม สิทธิมนุษยชน และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โอกาสนี้เพื่อแสดงความเชื่อมั่นต่อนานาประเทศ ว่ารัฐบาลไทยพร้อมทำงานร่วมกับสหประชาชาติเพื่อพลิกโฉมการศึกษา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถ้อยแถลงผ่านระบบวีดิทัศน์ ย้ำว่าไทยให้ความสำคัญกับการศึกษามาโดยตลอด และได้บรรจุแผนการพัฒนาไว้ใน สาม ด้านหลัก คือผู้เรียนรู้ ผู้สอน และระบบการศึกษา อีกทั้งยังมุ่งสร้างหลักประกันการกลับเข้ามาสู่การเรียนสำหรับทุกคน ส่งเสริมความร่วมมือกับภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ สนับสนุนการลงทุนด้านการศึกษาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้แก่สถาบันการศึกษา ลดภาระผู้เรียน และพัฒนาครูให้สามารถใช้ทักษะด้านการสอนเชิงนวัตกรรม และสร้างสรรค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แผนงานสำคัญของประเทศที่มุ่งเน้นการพัฒนาสามด้านหลักได้แก่ผู้เรียนรู้ผู้สอนและระบบการศึกษาผ่านการใช้ประโยชน์การเทคโนโลยีและนวัตกรรมประเทศไทยจึงสนับสนุนหัวข้อการดำเนินงานหลักที่สหประชาชาติได้นำเสนอในการพลิกโฉมการศึกษาภายใต้สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ประเทศไทยมุ่งมั่นในการสร้างหลักประกันการกลับเข้าสู่การเรียนอย่างปลอดภัยสำหรับทุกคนโดยกำหนดมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษามาตรฐานและคุณภาพของระบบการศึกษาขณะเดียวกันในโลกปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเราจำเป็นต้องตระหนักว่าความรู้และทักษะที่มอบให้แก่ผู้เรียนนั้นมีความจำเป็นต่อการทำงานในอนาคต
ก้าวต่อไปของการพัฒนาระบบศึกษาของไทย รัฐบาลมุ่งมั่นส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ และการเตรียมความพร้อม ให้ผู้เรียนสามารถใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล ภายใต้ความเป็นศูนย์กลางของผู้เรียน รวมทั้งเน้นการศึกษาออนไลน์อย่างครอบคลุม เสมอภาค โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ผ่านแพลตฟอร์มที่เปิดให้เข้าถึงได้โดยทั่วไป ทั้งนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพิ่มพูนทักษะ และส่งเสริมการเรียนรู้ที่เท่าทันต่อโลกยุคสื่อดิจิทัล ภายใต้ระบบนิเวศที่ดี เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตรองรับการก้าวเข้าสู่ระบบแรงงานคุณภาพในอนาคต ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ